สวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทำการ แก้ไขนะครับสำหรับเครื่อง ที่เป็นปัญหายอดฮิตนะครับ เป็นปัญหาที่ เป็นกัน สำหรับรุ่น iPhone 12 Pro นะครับ สำหรับรุ่น iPhone 12 Pro นะครับ ปัญหาที่เราพบเจอมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นปัญหาก็คือลำโพงด้านบนนี้นะครับ ไม่ได้ยินนะครับ ก็คือ เราสามารถใช้งานสปีกเกอร์นะครับ เสียงทุกอย่างได้ยินหมดนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงที่ตัว ลำโพงสนทนานะครับ ที่เราแนบหูนะครับ ไม่ได้ยินนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้อง ทำการแกะเครื่องนะครับ ในการแก้ไขนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่ตัวเครื่องหมดประกันแล้วนะครับ ก็ ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขที่ศูนย์ได้นะครับ เพราะว่าที่ศูนย์เขาจะทำการ เปลี่ยน อะไหล่ยกชุดนะครับ เขาจะเปลี่ยน บางเคสอาจจะเปลี่ยน เครื่องใหม่ให้เรานะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงนะครับ หรือบางเคสนะครับ เขาจะเปลี่ยนจอให้เรานะครับ โดยที่หน้าจอที่เขาทางศูนย์เขาเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นจอแท้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่จอเดิมของเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีคำสั่งแจ้งเตือนนะครับ ว่าตัวเครื่องนี้นะครับ ไม่ได้ ใช้จอที่ ติดมาอยู่จากเดิมของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นข้อความแจ้งเตือนอยู่ตลอดนะครับ สิ่งที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็น ในโหมดของลำโพงของเครื่องนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ไม่ทำให้ ตัวเครื่องมีปัญหานะครับ แจ้งเตือนในรูปแบบของ ข้อความแจ้งเตือน ไม่ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทำการเปลี่ยนลำโพงนะครับ ลำโพงสนทนาของiPhone 12 Pro กันนะครับ โอเค อันดับแรก เดี๋ยว ต้องขอทำการไขน็อตนะครับ เราก็จะเก็บน็อตทุกตัวนะครับ ไว้ที่ปลอดภัยนะครับ ทางร้านก็จะมีกล่องนะครับ กล่องพิเศษนะครับ ที่ติดกาวนะครับ ก็ จะทำการ ไขน็อตออกมา แล้วก็จะเรียงตำแหน่งน็อต ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ ยึดไว้ตำแหน่งเดิม เพื่อป้องกันการผิดพลาดของการใส่น็อตนะครับ สำหรับ iPhone นี้นะครับ ตัวน็อตก็จะมี ลักษณะน็อตนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ จะมีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ เราต้องทำการใส่ ในตำแหน่งเดิมเท่านั้นนะครับ เพื่อลดปัญหานะครับ ที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ ถอดตัวลำโพงออกนะครับ ลำโพงไม่สามารถถอดออกมาเป็นชิ้นได้เลยนะครับ ซึ่งต้องใช้เขาเรียกหัวแรงนะครับ ในการบัดกรี ตัวลำโพงออกมานะครับ ส่วนราคาเปลี่ยนนะครับ ก็จะไม่แพงเลยนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ทั้ง Facebook ของร้านนะครับ แล้ว ก็ LINE ของร้านนะครับ ท้ายคลิปเราก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ส่วนใต้คลิปวิดีโอก็มีช่องทางการติดต่อเช่นเดียวกันนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามราคาหรือว่ามีปัญหาด้านใดนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ สำหรับตัวด้านซ้ายนะครับ จะเป็นตัวเก่านะครับ ส่วนตัวด้านขวาจะเป็น ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ทางร้านเราก็จะต้องทำการเช็คตัวเมนบอร์ดก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องนี้เราเสียจากลำโพงจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเสียจากตัวเมนบอร์ดนะครับ สำหรับเครื่องนี้ทางร้านเราก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำโพง มีการเสียหายนะครับ ใช้งานไม่ได้ ส่วนตัวสายแพนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ที่ จะต้องใช้ อันเดียวอันเดิมของเครื่องนะครับ ไม่สามารถ เปลี่ยนสายแพได้ทั้งเส้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนสายแพทั้งเส้นปุ๊บนะครับ เซ็นเซอร์หน้าจอจะมีปัญหาทันทีนะครับ ไม่สามารถสแกนใบหน้าได้นะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาเปลี่ยนนะครับ ก็จะ ทำให้ตัวเครื่องใช้งานได้ปกติ 100% นะครับ รวมไปถึง สแกนใบหน้าได้ปกตินะครับ โอเค เมื่อสักครู่นี้พี่วัดตัว ลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเช็คก่อนหน้านี้นะครับ ตัวที่วางอยู่ด้านมุมซ้ายบนนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ ลักษณะการเช็คก็จะแตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำการ ใส่น็อตนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาทดสอบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่า ตัวเครื่องใช้งานได้หรือเปล่านะครับ สำหรับ iPhone 12 นะครับ 12 Pro และ 12 Pro Max นะครับ สำหรับช่างที่ไม่มีความชำนาญนะครับ แนะนำว่า ควรศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการแกะตัวจอนะครับ เพราะว่าตัวจอนี้รุ่นนี้นะครับค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกาวนะครับที่ยึดกับ ตัวจอนะครับ ก็จะค่อนข้างจะ มากนะครับทำให้การแกะจอนี้นะครับ ไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการประกบ นะครับ ตัวสายแพรนะครับ ตัวจอแล้วก็ตัวสายแพรชิ้นลำโพงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่า จะ ใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็เรียกได้ว่ามาที่ร้านแล้วก็รอรับได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดปัญหาเดียวกันนี้กับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของเครื่องนี้ด้วยนะครับ ที่เราทำการถ่ายทำนะครับ เราก็จะถ่ายทำเป็นเคสตัวอย่างนะครับ ว่าอาการแบบนี้นะครับ เจอค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะลองโทรอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ว่าจะได้ยินหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าตัวเครื่องตัวลำโพงจะได้ยินไหมเดี๋ยวเราจะไป ใกล้ๆตัว เครื่องถ่ายทำนะครับ โอเคครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าเราได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่ว่า พี่เอาแนบหูแล้วตอนนี้ตัวลำโพงดังปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะทำการใส่น็อตนะครับ ที่เราไขออกมานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะส่งให้กับคุณลูกค้านะครับสำหรับ รุ่น iPhone 12 Pro นี้นะครับ ก็จะใช้เวลาในการ เปลี่ยนลำโพงนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ก็รอรับกลับได้เลยนะครับ ส่วนราคาค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ทักมาสอบถาม ทางเพจ Facebook หรือว่า LINE ก็ได้นะครับ ท้ายคลิปวิดีโอถ้าใครติดต่อ ไม่ได้นะครับ ก็ลองดูช่องทางการติดต่อท้ายคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามตรงได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการประกอบเครื่องกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0938989099 นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น LINE ID นะครับ ก็เป็น LINE ID เบอร์ 093 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID นะครับ 0938989099 นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ LINE ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A31 นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ 0938989099 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ Facebook นะครับ เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด ทัก ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ